สวัสดีครับ พวกเราคือ VCdirect Startup ที่มีmission หลักคือ Thailand Virtual Marketing Development หรือที่พูดง่ายๆก็คือการพัฒนาศักยภาพของตลาด VTuber ไทย เรามีตัวอย่าง Success Case มากมายจาก Product เหล่านี้ จาก V อิสระที่ไม่มีคนดู สู่ Virtual Influencer ที่มียอด sub หลักล้าน V อิสระทุกวันนี้มีการแข่งขันกันเข้มข้นระดับ Red Ocean เลยครับ ดังนั้นเราจึงขอเสนอ plan ของเราด้วยแนวคิด Marketing โฟร์ V's Value Volume Variety และ VTuber Value คือมูลค่า มูลค่าคือสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า ต้นทุนของการเป็น V อิสระนั้น มันไม่มีที่สิ้นสุด มันไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลย ก็เพราะว่า เฮ้ยโทษทีครับ โทษที แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเออ นักวาดเพิ่งติดต่อผมกลับมานะ <laughs> Volume คือปริมาณ ตามสถิติแล้ว commercial ที่มีระยะเวลา ห้าถึงสิบ นาที ในช่วงคั่นรายการอีเวนต์ VTuber จะสามารถเจาะ traffic คนดูที่ไม่ลุกไปเข้าห้องน้ำได้ บางทีการนั่งเก้าอี้นานไปอาจจะไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ เพราะฉะนั้นหากคุณมีพฤติกรรมนั่งติดเก้าอี้เป็นระยะเวลานานลอง
ขยับตัวด้วยการยืดเส้นยืดสายระหว่างการพักประชุม เดินขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์ ยืดหดกล้ามเนื้อหน้าท้องขณะนั่งเก้าอี้ หมุนไหล่หรือคอนั่งอยู่ในคอมพิวเตอร์
หรือยืดเหยียดร่างกายด้วยการยกน้ำหนักสิ่งของ เช่น ขวดน้ำหนึ่งลิตร ประมาณ แปดถึงสิบ ครั้งสองรอบ รวมถึงเดินสบายๆก่อนรับประทานอาหาร สิบ นาที
เพียงเท่านี้ก็สามารถป้องกันโรคออฟฟิศซินโดรมได้ครับ Variety หรือความหลากหลาย รายการที่ดีจะต้องมีความหลากหลาย ตัวอย่าง case study ที่ดีก็คือ
Vcollegeth อีเวนต์การแข่งขัน VTuber สุดยิ่งใหญ่
และแน่นอนข้อสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือ VTuber เราต้องสร้าง brand icon ที่เป็น magnet ในการดึงดูดเหล่า user ให้ซื้อ product ของเรา อย่าปล่อยให้ช่องของคุณเสียโอกาส มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา และพัฒนาวงการ V ไทยไปให้ก้าวไกลกันครับ Virtual Diamond คนต่อไป อาจจะเป็นคุณก็ได้นะครับ